กลับมาคุยกันต่อนะคะในช่วงที่สองของรายการค่ะกับภาพรวมของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ไทยนะคะ ตะกี้เราคุยกันไปแล้วเห็นภาพกว้างๆคร่าวๆว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้นนะมากกว่าที่เราคาดการไว้ทำให้ยอดของการบริโภคเนื้อสัตว์ต่างๆมีมากขึ้นก็รวมๆแล้วอาหารสัตว์ก็ขายได้มากขึ้นด้วยถ้าเรามองกว้างๆอย่างนั้นนะคะรวมถึง
ครับ
แน่นอนปัจจัยบวกน่าจะมีมากกว่านั้นด้วย
อืม
น่าจะเป็นเรื่องอะไรอีกคะ เทรนด์ของคนที่บอกว่านิยมบริโภคอาหารสัตว์มากขึ้นมี
เอ่อ
modern trade
ครับ
ก็คือเวลาเปิดไปตามห้างอ่ะเดินไปห้างสะดวกซื้อเปิดมากล่องช่อแข็ง
ครับ
freeze มาเข้าไมโครเวฟเสร็จทานได้
อืม ใช่ครับ
เหล่านี้กระตุ้นให้คนรับประทานมากขึ้น
ใช่ครับ ครับครับ เพราะว่า เอ่อผลิตภัณฑ์ประเภทนั้นเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีมันมีภาพลักษณ์ที่ที่ดูแล้วมันมีความน่าเชื่อถือ นะครับแล้วมันก็มีภาพลักษณ์ของการที่ดูแล้วน่าทานขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะทั้งปลอดภัยแล้วก็แล้วก็ดูดูสะดวกขึ้น นะแต่ถ้าเรามามองย้อนกลับไปว่าทำไมในเรื่องของ จี ดี พี ของโลก จี ดี พี ของไทยที่ดี เราทำให้อุตสาหกรรมนี้ดีเนี่ย ถ้าจะมอง ภาพตัวนี้ให้ให้ชัดขึ้นเนี่ยนะครับผมขออนุญาตย้อนกลับไป
ค่ะ
นะว่าเอ่อเหตุการณ์ ในอุตสาหกรรมหลายๆอุตสาหกรรมที่เราพบปัญหาในปี สองห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นปีวิกฤตเศรษฐกิจของโลกเริ่มจากอเมริกา
Hamburger Crisis ตอน นั้นอ่า
Hamburger Crisis ณตอนนั้นนะฮะอันนั้นเป็นเป็นเป็นเหตุการณ์หนึ่ง ที่ทำให้มันเกิดการปรับตัว ถ้าเราว่าไปในปี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ย ตัวน้ำมันแพงมาก
อืม
มันดึงทำให้พวกสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันสูงตามแทบทุกตัวเลยแทบทุกตัว
ค่ะ
แล้วหลังจากสักเดือนกันยายนปี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่ม ฟองสบู่แตก นะฮะตัวน้ำมันก็ก็คลายตัวลง
ค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลทำทำให้ อุตสาหกรรมนี้เนี่ยเรามีการปรับตัวครับ
อืม
สินค้าโภคภัณฑ์ที่มีการสูงขึ้นเนี่ยมันก็คือวัตถุดิบ
อืม
ที่มันสูงขึ้นต้นทุนการเลี้ยงสูงขึ้น
ค่ะ
มันก็กระทบครับในช่วงสักประมาณสักปีห้าสิบปีห้าหนึ่งตอนนั้นผู้เลี้ยงเราค่อนข้างจะกระทบปัญหาเยอะ มีการปรับตัวก็บางคนก็อยู่กันไม่ได้นะครับเพราะต้นทุนสูงมาก ราคาที่ขายได้อาจจะ อาจจะบางครั้งต่ำกว่าต้นทุนการเลี้ยงของเขาด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นพวกกลุ่ม ที่มีการถอยออกไปคือพวกผู้เลี้ยงหมูบางส่วน นะเราพบว่าก็ถูกกระทบ นะฮะฉะนั้นปีห้าหนึ่งเนี่ยส่งผล ทำให้ในในช่วงห้าหนึ่งต่อห้าสองเนี่ยการเลี้ยงสัตว์ของบ้านเราก็ก็ถดถอยลง
ค่ะ
นะครับ ตัวราคาที่มันมีการเคลื่อนไหวขึ้นสูงจาก ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยพอเดือนกันยามาเริ่ม มาเริ่มลงมาเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ปีห้าสอง สินค้าโภคภัณฑ์เช่นกันฮะก็ผันแปรตามน้ำมันที่ลดลงมา ฉะนั้นในปีห้าสองการเลี้ยงที่ยัง มีขนาดที่ยังไม่ดีขึ้นคือปริมาณนะฮะยังไม่มากขึ้น
ค่ะ
ประกอบกับต้นทุนการเลี้ยงที่ถูกลง
อ่า
ก็ส่งผลทำให้ตัวราคาผลิตภัณฑ์สัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่หรือไข่เนี่ยราคาดี
อืม
ในแง่ของผู้เลี้ยงอยู่ได้
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเหตุการณ์ตัวนี้นะมันก็เป็นเป็นตัวหนึ่งที่เกื้อหนุนทำให้การขยายตัวในปีห้าสามดี อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการส่งออก เราพบว่าไม่ว่าจะเป็นไก่หรือเป็นกุ้ง เราถูกกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกไม่มากเท่าไหร่ ไม่มากเท่าไหร่เพราะเราถือว่ามันเป็นสินค้าจำเป็น
ต้องรับประทานกันนะคะ
สินค้าพื้นฐานจำเป็นที่ในในการรับประทาน มันมันอาจจะไม่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นยอดก็ไม่ตกนะฮะ
อืม
ก็เราพบว่าอานิสงส์ตัวทั้งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ในปีห้าสองก็เติบโตดี นะครับผู้เลี้ยงก็มีกำไรผู้ประกอบการในวงการก็ถือว่า ถือว่ามีการประกอบประกอบการที่ดีเช่นกัน
ค่ะ
นะฮะภาพโครงร่างตัวนี้นะเป็นปีห้าสองที่สร้างความมั่นใจ ให้คนในวงการนี้เนี่ยก็ยังมีการขยายตัว
อืม
ต่อเนื่องมาในปีห้าสาม
อื
นะครับปีห้าสามเช่นกันครับ
ม
ถึงแม้วัตถุดิบ อาจจะมีการปรับตัวขึ้นมา
ค่ะ
ตามเศรษฐกิจที่เขาในฟื้นตัว นะแต่ฐานการเลี้ยงก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้น นะครับปีห้าสามก็มีการขยายการเลี้ยงราคาก็ยังใช้ได้อยู่
อืม
เพราะว่า จี ดี พี ไม่ว่าของไทยที่ยังเติบโตดีของโลกที่ยังเติบโตดี
ค่ะ
ก็ยังสอดรับนะฉะนั้นภาพตัวนี้ก็เป็น ภาพ เหตุการณ์พื้นฐานในอดีตนะที่ส่งผลมาประกอบกับเหตุการณ์ที่ถ้าว่าไปดีเกินคาด
อืม
ในปีนี้นะฮะฉะนั้นก็เลยทำให้ ภาพของวงการนี้ออกมาค่อนข้างจะดีครับ
ค่ะนั่นคือภาพที่เราเห็นทำให้มันออกมาดีแต่ทีนี้มันมีปัจจัยอะไรบ้างในปีห้าสามที่ผ่านมาแล้วเรามอง
ครับ
ส่งผลไปในปีหน้าปีนี้ปีปัจจุบันคือปีห้าสี่
ครับ แน่นอนครับ การมองภาวะการเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปในอนาคตเนี่ยทุกคนตอนนี้มองตัวชี้วัดเศรษฐกิจดีความต้องการในการบริโภคก็มากขึ้น
อืม
ตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่เราทุกคนคุ้นเคยก็คือตัวน้ำมัน
ค่ะ
ตัวน้ำมันดิบตัวนี้เนี่ยปัจจุบันก็วิ่งไปเก้าสิบเหรียญต้นๆแล้วแนวโน้มปีหน้าเขาก็มองกันที่ร้อยเหรียญโดยเฉลี่ยหรืออาจจะมากกว่า
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่น่าเป็นห่วงตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวน้ำมันเองอย่างที่เราทราบกันดี
ค่ะ
มันจะเป็นตัวที่มีผล ต่อสินค้าเกษตร
อืม
เพราะว่ามันจะมองออกมาในเรื่องของทางเลือกพลังงานทดแทน
ค่ะ
เราพบว่าในปีห้าหนึ่งปีห้าศูนย์ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ที่วิกฤต พลังงานแพงอาหารแพง
ค่ะ
เพราะมันดึงกันนะฮะเพราะว่าพลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็นไบโอดีเซลเอทานอล ก็ดึงสินค้าเกษตรนะฮะกลุ่มแป้งไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง นำไปใช้ผลิตเอทานอลผลิตไบโอดีเซล
อืม
ก็คือเป็นการแย่งระหว่าง
วัตถุดิบ
การแย่งพลังงานเมื่อเพื่อการแย่งเพื่อมาผลิตพลังงานกับการแย่งมาเพื่อผลิตอาหาร
อ๋อ ก็คือว่า ต้นทุนวัตถุดิบอาหารไอ้วัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยมันก็คือเป็นพวกอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างมันสำปะหลังอย่างนี้ซึ่งสามารถไปผลิตเอทานอลได้
ครับ ครับ
ช่วงไหนราคาน้ำมันโลกแพง
ครับ
คนก็จะหันมาใช้พลังงานทดแทนซึ่งก็คือพวกอาจจะเป็นพวกโซฮอลเลยก็ตามที่เป็นเอทานอลดังนั้นคนก็จะเอามันสำปะหลังเนี่ยไปส่งเข้าเอทานอลซะเยอะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ดังนั้นทำให้จำนวนที่จะมาเป็นอาหารสัตว์น้อยลง
อ่านี่มีส่วน
พอน้อยลงราคามันก็เลยเหมือนก็จะแพงขึ้นความต้องการจากตัวนี้มันแพงเยอะขึ้น
ครับภาพที่เราพบอยู่ตอนนี้ผมว่าตัวอย่างใกล้ๆน้ำมันปาล์ม
อืม
น้ำมันปาล์มนี่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ตอบในเชิงของการ การพิจารณาในการที่จะมาผลิตเป็นพลังงาน
ค่ะ
นะฮะไบโอดีเซล หรือมาผลิตเป็นอาหารคนในเรื่องของการอันเป็นน้ำมันทอดน้ำมันผัดกับข้าวอะไรพวกนี้นะครับจะเห็นนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
นี่ขนาดเราแชร์ น้ำมันปาล์มไปแค่บางส่วน
อ่า
ผมเข้าใจว่ายังส่วนน้อยนะครับ เรายังส่งผลกระเทือนขนาดขนาดนี้เลยนะขนาดน้ำมันปาล์มตอนนี้ก็ขาดแคลนแล้วอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ก็เป็นภาพที่น่ากลัวในปีห้าสี่เรามองนะครับว่า
อืม
จากเงื่อนไขณตอนนี้เรามองไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี ของโลก
ค่ะ
ที่ยังมองดี หรือไทยเองถึงแม้จะถดถอยลงสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ปีหน้าหรือว่าของโลกสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า มันก็ตอบได้ว่าถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ที่พลิกผันวิกฤต ตัวราคาน้ำมันมันก็คงจะอยู่ในระดับสูง แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆก็คงจะต้องอยู่ระดับสูงตามด้วยครับ
แหม
ครับ
ทิ้งไว้อย่างนี้ในช่วงเบรกนี้นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาต่อๆกันค่ะ
ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้มากที่สุด
ในหลวงท่านยังทำจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
จะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
หลาย ๆ เพลงก็แบบเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยด้วยค่ะ อย่างพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้อะไรเงี้ย ท่านก็ทรงพระราชนิพนธ์แล้วก็พระราชทานให้กับ คนตาบอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นกำลังใจด้วยนะท่านยังทำงานให้พวกเราอยู่เลยอ่ะ คือแบบ เราน่าจะมาทำอะไรกันเนาะที่จะมา ที่จะให้ท่านได้พักได้แล้ว ให้ท่านได้ใช้ใช้ชีวิตของท่านแบบว่าอย่างมีความสุขแบบว่าโดยที่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
คุยกันต่อนะคะกับเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ไทยนะคะ ซึ่งถามว่าปี ห้าสี่ มีปัจจัยอะไรต้องดูเป็นหลักเมื่อเบรกที่แล้วคุยไปแล้ว น้ำมันน้ำมันนี่เราไม่ได้มองในเรื่องของ ต้นทุนว่าเราต้องใช้ขับขนส่งอะไรขนาดนั้น แต่ที่เรามองคือช่วงไหนเศรษฐกิจดี น้ำมันแพง น้ำมันแพงปุ๊บคนก็หันมาใช้พลังงานทดแทน และมันก็แย่งวัตถุดิบของเราไป เพราะว่าวัตถุดิบเราสามารถผลิตน้ำมันได้ด้วย
ครับ
ราคาในปี ห้าสี่ ก็เลย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำหนดราคา ห้าสี่ เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ คือถ้าเราถ้าเราเชื่อว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ย ตัวชี้นำราคาอยู่ที่ร้อยเหรียญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าใจว่าสินค้าโภคภัณฑ์อย่างที่เรียนนะครับว่ามันก็คงจะต้องปรับตัวปรับฐานสูงขึ้นแน่นอน นะครับ
อืม
ก็คงจะต้องขึ้นกับกลไกของสินค้าแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นผลผลิตที่ออกมากขึ้นได้ไหม
ค่ะ อืม
นะฮะถ้าออกมากขึ้นได้มันก็อาจจะทำให้การขึ้นราคาเนี่ยมันไม่ไปตามน้ำมันโดยเชิงสัดส่วน
ค่ะ
แต่ถ้าทางกลับกัน ถ้าหากว่ามันออกน้อยลง แล้วยังมีพลังงานทดแทนมันดึงไปอีกนี่เข้าใจว่ามันก็จะเจอวิกฤต
แล้วพวกเรื่องของธรรมชาติ มองด้วยไหมคะที่ผันผวนแปรปรวนกันอยู่ตลอดเวลาทำให้พวก ผลผลิตจากการเกษตรมันน้อยลง
อ๋อแน่นอนฮะเอ่อ เราพูดถึงเงื่อนไขของการผลิตสินค้าเกษตรเราก็ต้องยอมรับว่าภาวะความผันผวนในเรื่องของสภาพอากาศ
อืม
ในโลกปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราพบนะฮะว่ามันค่อนข้างจะผันผวนมากเลย อากาศร้อนมากในบางที่อากาศหนาวเย็นในบางที่ มันอาจจะส่งผลทำให้การผลิตสินค้าเกษตรของเราเนี่ยผันผวนตาม แต่โดยรวมณปัจจุบันเราก็ยอมรับว่าโดยปัจจุบันมันมีการถ่วงกันอยู่ ภาคพื้นในแต่ละภาคพื้นเนี่ยบางภาคพื้นก็ดีบางภาคพื้นอาจจะ ไม่ดี
ค่ะ
นะฮะมันยังถ่วงกันอยู่แต่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าหากว่าความชัดเจน ในสิ่งที่หลายๆคนเราเป็นห่วงนะฮะในเรื่องภาวะโลกร้อนมันจะบิดเบือนทำให้สภาพอากาศมันผันแปรเปลี่ยนไปเนี่ย มันอาจจะวิกฤตก็ได้ถ้าหากว่าเออมันกระทบกับแหล่งผลิตสินค้าเกษตรโดยส่วนใหญ่
ค่ะ อืม
ณตอนนี้หมายถึงถ้าว่าไปในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายังพบว่ามันยังมีความสมดุลพอสมควรอยู่
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าถ้าถ้า มันพลิกผันมากไปนะครับการปลูกสินค้าเกษตรถ้ามันแย่กว่าที่คิด
อืม
มันก็น่าเป็นห่วงครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เรามองเรื่องราคาจากมุมมองทางด้านของ supply
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง เพียงพอหรือไม่
ครับ
สิ่งที่เรากลัวคือกลัว supply จะไม่พอ แล้ว demand ของปี ห้าสี่ มองไว้แค่ไหนคะ ความต้องการ
เอ่อเรา ถ้ามองทางด้านความต้องการเนี่ย เราก็ต้องไปมองในเรื่องของการเติบโตประชากรโลกนะครับปัจจุบันก็ยังทิศทางขาบวกอยู่ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นของโลกหรือของไทย ความต้องการยังต้องมากขึ้น
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกื้อหนุนทำให้ประชากรโลกเราจะมีกำลังในการซื้อก็คือภาวะเศรษฐกิจโลกภาวะเศรษฐกิจไทย เช่นกันฮะถ้าเรายังวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจยังเติบโตอยู่ นะตามทิศทางนี้เนี่ย เข้าใจว่าความต้องการอุปสงค์ในด้านของกลุ่มนี้ยังเป็นเชิงบวกอยู่ครับ นะฮะเพราะว่าพอคนเรามีศักยภาพมีความสามารถ
อืม
นะฮะจากภาวะเศรษฐกิจที่ดี นะครับกับประชากรที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย
ค่ะ
ก็จะส่งผลทำให้ความต้องการ นะฮะมันมากขึ้น ครับ
กลัวว่า supply จะน้อยขณะที่ demand เนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ราคาน่าจะขยับจากปีห้าสามมากน้อยแค่ไหนมีมองไว้ไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนคุณแอนว่าเราเพียงแต่มองสิ่งที่เราเป็นห่วงในเรื่องของพลังงาน อันนี้เห็นชัดแล้วว่าเดิมเนี่ยพลังงานเนี่ยพอปีห้าหนึ่ง
ค่ะ
พลังงานมันเคยขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเหรียญ แล้วณวันนั้นหลายคนก็บอกว่ามันถึงสองร้อยเหรียญแน่ ตอนนั้นมันเห็นเลยนะฮะว่าโครงสร้าง ของสินค้าเกษตรนี่มันถูกดึงไปพอสมควร ถูกดึงไปพอสมควรทำให้สินค้าเกษตรหลายๆตัวนี้ขึ้น ฉะนั้นถ้าถ้าเราว่าไปว่า แนวโน้มมันจะเป็นยังไงเนี่ยก็ยอมรับต้องต้องกลับมาที่ตัวราคาน้ำมันครับ
เชื่อว่าสำหรับวันนี้คุณผู้ชมคงจะเห็นภาพคร่าวๆนะคะที่ชัดเจนขึ้นของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ไทย แต่ทีนี้ปัญหาต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต เรามีแนวทางในการแก้ไขอย่างไรนะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณคุณบุญธรรมมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีปัญหานะคะคำถามต่างๆ อยากจะฝากเราให้ไปถามกูรูท่านใดบอกได้นะคะ ด้วยการอีเมลมาหาเราที่ ที ซี ซี คิด แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะ เราก็จะมีนิตยสารที่รวบรวมความรู้ในเรื่องของธุรกิจนะคะ อย่างไทยคอมเมิร์ซมอบกลับไปให้ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านที่อยากจะติดตามกิจกรรมรวมถึงความเคลื่อนไหวต่างๆ ของหอการค้าไทยทำได้นะคะ ด้วยการเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแชมเบอร์ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและก็คุณบุญธรรมต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ